มาเป็นกำลังใจนะแมนครับผมดูไลฟ์สดทุกวันแมนบ่ค่ะคุณที่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมาค่ะกินข้าวหรือยังเนาะอยู่ทางบ้านเฮากินข้าวหรือยังคุณที่ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะท่านนี้จะเป็นสะอัน ที่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะคุณที่ค่ะ คืนนี้เพิ่นไปเล่นอยู่ข่อยพี่น้องค่ะเพิ่นไปเล่นอยู่จังหวัดข่อยไปเล่นอยู่บุรีรัมย์เนาะ ปลื้มใจหลายเพราะว่าเพิ่นไปบุรีรัมย์ดูดูพี่น้องค่ะเพิ่นไปบุรีรัมย์ดูอีหลี เดี๋ยวกับน้องกี้เดี๋ยวกับน้องหงเดี๋ยวกับนางร่อง นี่อำเภอเมืองเดี๋ยวกับคู่เมืองเพิ่นไปดูอิจฉาไทยบุรีรัมย์ที่ได้เห็นที่ได้ชื่นชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกแล้วไทยบุรีรัมย์พี่น้องค่ะคันว่าข่อยอยู่ใกล้ข่อยก็จะไปเบิ่งเนาะแต่ตอนนี้ข่อยก็ได้แต่ส่งกำลังใจไป ข่อยก็ได้แต่ส่งกำลังใจไปติดตามผลงานเพิ่นอยู่ทางต่างแดนติดตามผลงาน คอยหนุนคอยดันบ่ว่าเพิ่นจะออกคลิปอีหยังออกเพลงอีหยังมาเฮาก็หนุนเฮาก็ดันเฮาก็เป็นกำลังใจขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะดูไลฟ์สดทุกวันเลยใช่ไหมคะขอบคุณนะคะมาค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะขออนุญาตแป๊บนึงนะคะพูดไปพูดไปทำกับข้าวไปเด้อค่ะเด้อคุณพี่ค่ะกำลังสิเฮ็ดกับข้าวค่ะเอา หานั่นหานี่บ่เห็นโอ้ยพี่น้องค่ะคุณที่ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะขออนุญาตนะคะ เอาแม่นหยังเนาะบัดตานี้เนาะ โอ้ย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 พี่น้อง เกิดอะไรขึ้นทำไมค่อยหากับข้าวหาอะไรไม่เจอขอบคุณนะคะขอบคุณสุขุสุขคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย พี่น้องเกิดที่ยังขึ้นคอยว่าอัน แมนครับแมนมาหากินข้าวหรือยังน้อทางพุ่นเป็นยังไงน้อฝนตกบ่ค่ะคุณที่ค่ะ ฝนตกบ่ค่ะทางบ้านเฮาฝนตกบ่ค่ะ ทางเมืองไทยเฮาเป็นยังไงน้อค่ะตอนนี้หน้าเวทีอนอัวอนอัวหรือยังคะ หน้าเวทีอนอัวอนอัวหรือยังน้อหน้าเวทีอย่าเป่าเด้อพี่น้องค่ะ คอยว่าคอยสิ ผัด คอยว่าคอยสิผัดพริกแกงคอยก็สิบ่ได้ผัดดอกคอยหา พริกแกงบ่พอพี่น้องค่ะคอยคือสิได้เฮ็ดแนวใหม่ ป๊าดพี่น้อง คอยคือเป็นจังซี่ You don't have curry. You don't have the curry plate, darling. It's all gone. I saw I can do the ผัดพริกแกง but you don't have the
We got curry.
You got curry sauce. What did you want?
No, we don't. It's not. We don't have the curry paste. No curry like this. Like this ผัดพริกแกง No.
Oh,
Yeah, that what I need.
shelves are getting empty.
Yeah. ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณสุผู้สุคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน เห็นแล้วก็ปลื้มใจแทนนะคะปลื้มใจแทนบ่อยากเชื่อว่า อ๋อ มาทำงานกรุงเทพใช่ไหมคะ คุณที ขอบคุณค่ะ คุณที่ค่ะ มาเฮ็ดงานกรุงเทพสู้ๆด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันทางนี้ถึงว่าจะอยู่ในต่างแดนก็สู้คือกันค่ะ ลงแรง ลงแรงหยาดเหงื่อแรงกายก็เพื่อแลกกับเงินเพื่อคนข้างหลัง เพื่อครอบครัวเพื่อญาติพี่น้องที่อยู่อันทางฝั่งเมืองไทยก็อยากให้ ทางฝั่งพี่น้องเฮาทางเมืองไทยอยู่ดีกินดี ถึงเฮาจะเมื่อยถึงเฮาจะบากบั่นลำบากแน่เฮาก็สู้แม่นบ่ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณที่ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณสุผู้สุคน เมนูที่คิดไว้มื้อนี้กินข้าวหรือยังเนาะคุณที่ค่ะ กินข้าวหรือยังเนาะกินข้าวแล้วยังแม่นบ่ค่ะคุณที่ค่ะทั้งบ้านเฮานี่บ่แน่ใจว่า3 ทุ่มบ่ค่ะทั้งเมืองไทย แม่สมศรีนับวันเวลาบ่ถูกค่ะทางเมืองไทยตอนนี้จักโมงจักยามแล้ว เป็นกำลังใจให้คือเก่าค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อนบอกว่า ทีมงานหัวใจเพชรพี่น้องคะมื้อนี้ว่าสิผัดพริกแกง